อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะ
โอภะคะวา
คะวะ
พุท
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ธัง ภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สวากขาโตภะคะวะตา
ภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสา
ธัม มังนะมัสสา
มิ
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวก สัง ฆัง
สัง
นะมา
ฆังนะมามิ
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโตอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวขอเจริญจิตตภาวนาสักหนึ่งนาทีนะ เอาละสมควรแก่เวลาเนาะ วันนี้เป็นวันแรกของการ เรียนธรรมศึกษาพัฒนาชีวิตของห้องเรียนวัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหารสหรัฐอเมริกา สำหรับธรรมศึกษาชั้นตรี ซึ่งตามที่ได้รับการประสานงานมาจากคุณโยมพุกกี้จากนอร์เวย์ แล้วก็เพื่อนพาเพื่อนๆได้ร่วมเรียนรู้ด้วย แล้วก็กรอกแบบฟอร์มเข้ามาก็ต้องขออนุโมทนาที่เป็นสะพานบุญ แล้วก็เห็นความสำคัญของการศึกษาธรรม แล้วก็ยังนำถ้อยคำถ้อยความเรื่องราวดีๆนี้ไปแจ้งแต่ท่านอาจารย์เจ้าคุณท่าน เพื่อชวนเพื่อนๆญาติธรรมได้มาเรียนรู้และศึกษา การเรียนธรรมศึกษาพัฒนาชีวิตของเราเนี้ยเปิดที่นี่เราทำเป็นปีที่ห้าเป็นปีนี้ละ และมีการส่งสอบเป็นประจำทุกปี ของเราจะส่งสอบที่วัดไทยลอสแอนเจลิสนะ ซึ่งจะสอบประมาณเดือนเมษายนของทุกปี แต่ว่าก่อนจะสอบก็จะมีการติวก่อนสี่ครั้ง ในช่วงนี้จะเป็นของการเรียน ซึ่งเราจะมีเรียนในช่วงระหว่างพรรษาสามเดือน แล้วก็จะมีการจัดโปรแกรมให้ แต่ว่าปีนี้พิเศษ วันนี้เป็นการปฐมนิเทศ อาตมาก็จะขออนุญาตแชร์หน้าจอให้ท่านได้เห็นนะที่ที่เราทำอยู่เนาะ ขออนุญาตไปที่หน้าแชร์เอกสารให้ท่านเห็นปฏิทินก่อน เห็นว่าบางท่านอาจจะต้องไปทำภารกิจเนาะ ละเห็นหน้าจอที่แชร์ใช่ไหม
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นเจ้าค่ะ
นะ
เห็นเห็นเจ้าค่ะ
คุณโยมพรพิมลตอนนี้ยังอยู่เมืองไทยเนาะ
ใช่ค่ะ เห็นเจ้าค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลย อันนี้เป็นปฏิทินการศึกษาวันนี้เป็นการปฐมนิเทศอาตมาจะแจ้งปฏิทินกับแผนการเรียนรู้แผนการเรียนการสอนส่วนคอร์สพิเศษของนอร์เวย์เราจะตกลงกันในช่วงท้ายว่าช่วงเวลาไหนจึงจะเหมาะสมอาจจะเป็นโปรแกรมที่สี่แต่ตอนนี้ให้เห็นว่าเรามีทั้งหมดอยู่สามโปรแกรมก่อน โปรแกรมต้นก็คือเรียนในห้องเรียน ตอนนี้เราจะมีการเรียนแบบในห้องเรียนมาที่วัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหารเนี่ยจะเรียนช่วงทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง ตลอดพรรษาสามเดือนตามปฏิทินนี้เนาะ ทั้งเรียนรวมกันตั้งแต่ธรรมศาสตร์ชั้นตรีชั้นโทและก็ชั้นเอก โปรแกรมที่สองเป็นการเรียนแบบออนไลน์ผ่าน Zoom Application เหมือนอย่างที่เราทำเนี่ย แต่เป็นการเรียนสองทุ่มตามเวลาสองทุ่มของ Pacific Time ก็คือเวลาของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งธรรมศึกษาชั้นตรีก็คือของเราเนี่ย จะเป็นการเรียนเป็นประจำทุกวันพฤหัสนะเวลาสองทุ่ม ตามเววันนี้เลย มีการเรียนทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งตลอดพรรษาสามเดือน ธรรมศึกษาชั้นโทจะเรียนประจำทุกวันพุธ นะเวลาสองทุ่มตามเวลาแคลิฟอร์เนียเช่นเดียวกัน ส่วนธรรมศึกษาชั้นเอกนะจะเป็นการเรียนทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มเช่นเดียวกันตามเวลาของรัฐแคลิฟอร์เนีย การเรียนจะมีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ครั้งตลอดพรรษาสามเดือนเนี้ย โปรแกรมที่สามเป็นห้องเรียนรวมระหว่างประเทศของไทยและอเมริกา คุณโยมลลิสาได้ประสานงานกับนักศึกษาที่ประเทศไทย แล้วมีการลงทะเบียนเข้ามาประมาณ สามสี่สิบ คน อันนี้จะเป็นห้องเรียนร่วม เขาจะมีการเรียนธรรมศึกษาชั้นตรีเริ่มต้น เป็นวันเสาร์เวลาเที่ยงวันของประเทศไทย แต่ตรงกับวันศุกร์คือเวลาสี่ทุ่มของอเมริกา Pacific Time ช่วงเวลาก็จะประมาณนี้ ส่วนของเราเดี๋ยวเราคุยกันช่วงท้ายเป็นโปรแกรมที่สี่นะที่จะเสริมขึ้นมาว่าสำหรับพี่น้องธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธสี่ทวีปทางนอร์เวย์เวลาไหนจึงจะเหมาะสม ตอนนี้เวลาที่จะพอที่จะทำได้ก็คือวันจันทร์ แต่เอาเวลากี่โมงเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ คราวนี้เมื่อได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ขอเบื้องต้นว่าให้มีการเรียนลงทะเบียนเข้ากลุ่มไลน์ของทางของอเมริกาเขามีกลุ่มไลน์ของเขาอยู่แล้วของเอ่อทางนอร์เวย์อาจจะใช้ไลน์กลุ่มของธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธหรือ Dhamma Forum ก็ได้ เดี๋ยวอาตมาจะแชร์ลิงก์ตรงนั้น เดี๋ยวจะตั้งกลุ่มร่วมกันก็ได้ เดี๋ยวคุยกันเนาะอันที่สองเอกสารประกอบการเรียนการสอน เนื่องจากเวลาอยู่นอร์เวย์จะให้ส่งไปรษณีย์ให้ก็คงไม่สะดวก เดี๋ยวเราจะส่งไฟล์ไปให้เนาะคุณโยมพุกกี้หรือคุณโยมอะไรนะวิลาวิภาพรใช่ไหมที่ทำหน้าที่ประสานงานก็อาจจะเอาไฟล์ข้อมูลเนี่ยแชร์ให้เพื่อนๆเนาะเพื่อจะได้เป็นเอกสารประกอบการเรียนการสอนอ่าสามการเรียนการสอนเราจะสอนตามปฏิทินเนาะสอนตามปฏิทินการเรียนการสอนแล้วก็มีแผนการเรียนการสอนก็มีการเช็คชื่อในแต่ละครั้งนะมีการบอกว่าเข้าห้องเรียนแล้วเนี่ยเข้าห้องเรียนแล้วก็จะเช็คชื่อไว้ เมื่อเช็คชื่อเสร็จถ้าผ่านสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเรียนการสอนเราจะมีการมอบ certificate ให้ในช่วงท้าย ก็ประมาณเดือนตุลาคมก่อนที่จะออกพรรษานี่นะ อันที่ห้าเมื่อท่านเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งชื่อเข้าสู่การสอบธรรมสนามหลวงสำหรับโซนอเมริกาก็จะมีสนามสอบอยู่ประมาณ สามสี่ สนาม ใครที่อยู่แคลิฟอร์เนียก็มาสอบที่วัดไทยลอสแอนเจลิส ใครอยู่นอร์เวย์ก็ไปสอบที่วัดที่นอร์เวย์เลยของอาจารย์เจ้าคุณท่านมีสนามสอบอยู่แล้วเนาะก็สอบตามนั้นได้เลย แล้วก็จะรวบรวมรายชื่อให้นะ จึงให้ท่านลงทะเบียนตรงนี้ก่อน ลงทะเบียนแบบสมัครออนไลน์นี่แหละ เราจะได้มีข้อมูลที่จะเอาไปส่งสนามสอบทั้งชื่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คำนำหน้า ให้ชัดเจน นามสกุลให้ถูกต้องทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ อันที่หกก็คือว่าเราจะมีการเปิดห้องเรียนแบบออนไลน์เนี่ย ตาม ไอ ดี นี้เนาะ ที่ปรากฏ ไอ ดี เดิมนะ passcode เดิม ก็จะใช้เป็นประจำนะ ก็จะเปิดก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง หรืออาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนที่จะมีการเรียนการสอนตามเวลา กันนี้ก็เทียบโซนเวลาเอา ถ้าเป็นห้องเรียนปกติ ที่อเมริกาแบบออนไลน์เป็นแบบเอ่อ East Coast ก็ประมาณห้าทุ่มของทางนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนียก็ประมาณสองทุ่ม ถ้าเป็นของ ยู เค ตามเวลานี้ก็ประมาณตีสี่ซึ่งอาจจะเช้าเกินไป ถ้า อี ยู ก็ประมาณตีห้าอาจจะเช้าเกินไป เดี๋ยวเราปรึกษากันในโปรแกรมที่สี่นะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ประมาณสิบโมงเช้า อย่างคุณโยมพร วิภาพรตอนนี้ก็เจอประมาณสิบโมงเช้า เนาะ อันนี้ก็แจ้งทุกท่านในเบื้องต้นในเรื่องของปฏิทินการเรียนการสอนนะ นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ชี้แจงในเบื้องต้น ตอนนี้ก็ น่าจะมีสมาชิกเข้ามาแล้วเนาะ ส่วนเรื่องแผนการสอน ก็เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนเต็มที่ เราก็จะมีแผนการสอนสำหรับ ธรรมศึกษาชั้นตรี เนี่ยมันก็จะอาตมาก็จะมีหนังสือ ของอเมริกาใครที่มาที่นี่ก็จะมีหนังสือให้เอามาเป็นแนวทางนะเป็นเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะเดี๋ยวโยมปุ๊กกี้ทางฝั่งนอร์เวย์เดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้ทีจะไปปริ้นที่นู่นก็ได้ตามใจหรืออาจจะมีหนังสืออยู่แล้วก็ใช้หนังสือของท่านก็ได้แต่ว่าอาจจะมาจะเดินตามเนื้อหาตามนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์และก็เป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน คือมาจากเบ้าเดียวกันออกมามันจะได้มีหน้าตาเหมือนกันเหมือน เหมือนเราหล่อพระเนาะ อ่ามี ลงหล่อเดียวกันมีเบ้าหล่อเดียวกันมีแบบพิมพ์ตัวเดียวกันพอหล่อออกมาก็ได้เหมือนกัน <laughs> นี่นะ อันนี้ก็จะมีหนังสืออย่างนี้อยู่ของธรรมศาสตรีโทเอกเราก็จะใช้มาปรับปรุงมาต่อเนื่องเนาะ อย่างวันนี้เดือนกรกฎาคมนะเห็นหน้าจอกันทุกคนนะ อ่าเดือนกรกฎาคม ก็จะ เป็นการปฐมนิเทศในวันนี้นะส่วนแล้วก็ครั้งหน้า นะสำหรับธรรมศึกษาชั้นตรีก็จะเริ่มเข้าสู่วิชาธรรมการเรียนธรรมศึกษาเนี่ยมันมีอยู่สี่วิชานะ หนึ่งวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม สองวิชาธรรมะ สามวิชา เบญจศีลเบญจธรรมหรือวิชาวินัยแล้วก็วิชาสุดท้ายก็คือวิชาพุทธประวัติ ก็จะมีอยู่สี่วิชาเราก็จะเรียนทั้งสี่วิชานั่นแหละ แต่ว่าอาตมาเอาวิชาธรรมขึ้นมาก่อน นะเอาวิชาธรรมะขึ้นมาก่อนก็หมวดสองหมวดสามหมวดสี่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมวดสิบแต่เวลาออกข้อสอบนี้สำหรับข้อสอบต่างประเทศ แตกต่างจากประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็นข้อสอบแบบ ปรนัยเลือกตอบหรือมัลติช้อยกขคง แต่ถ้าเป็นต่างประเทศจะเป็นข้อสอบแบบ อัตนัยคือเขียนจะมีอยู่เจ็ดข้อ ซึ่งวิชาธรรมเนี่ยเขาอาจจะออกธรรมะหมวดที่หนึ่งถึงหมวดที่ห้าอาจจะออกแค่ประมาณนี้แต่เราจะเรียนเผื่อไว้เลยเรียนให้ถึงครบหมวดสิบเลย ตามแผนการเรียนการสอนนี่นะ เดือนสิงหา เดือนหน้าก็จะเข้าวิชาคิหิปฏิบัติเพราะว่าธรรมศึกษาชั้นตรีเนี่ยมันจะมีเรื่องคิหิปฏิบัติด้วยคือข้อปฏิบัติสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน ก็ต้องเรียนด้วยเรื่องของทิศหกประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ภายภาคหน้า หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วมิตรแท้มิตรเทียมเพื่อนะ สังคหวัตถุสีอุบาสกธรรมอย่างถ้าเราเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เนี่ย มันก็จะมีเรื่องอุบาสกธรรมก็มาเกี่ยวข้องนะ แล้วก็เดือนเรียนเรื่องพุทธประวัติเนี่ยประวัติของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ชมพูทวีปประชาชนจนกระทั่งการสังคายนาพระไตรปิฎก เรียนแบบคร่าวๆนะ เรียนแบบคร่าวๆส่วนวิชาเดือนกันยายนก็จะเรียนวิชาเรื่องศาสนพิธีในการสอบเขาจะเอาวิชาพุทธประวัติกับศาสนพิธี สอบพร้อมกัน ข้อสอบมีเจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกจะเป็นเรื่องของพุทธประวัติข้อที่เจ็ดจะเป็นศาสนพิธีอย่างนี้เป็นต้น นะ ข้อสอบจะมีแค่เจ็ดข้อเองนะเป็นข้อเขียนนะเป็นแบบอัตนัยเขียน ก็ต้องฝึกเขียนนะ อ่าก็เดือนกันยายนจะสอนวิชาวินัย ถ้าเป็นธรรมศึกษาชั้นตรีเขาจะเรียกว่าเบญจศีลเบญจธรรม ถ้าเป็นธรรมศึกษาชั้นโทเขาจะเรียกว่าอุโบสถศีลวิชาวินัยเนี่ยแต่เรียนเรื่องอุโบสถศีล ถ้าเป็นธรรมศึกษาชั้นเอก เขาจะเรียกว่า กรรมบท ก็จะมีกุศลกรรมบทสิบอกุศลกรรมบทสิบเป็นต้น นะ อันนี้ก็ เราก็จะเรียนกันท่านตรีก็เบญจศีลเบญจธรรมเนาะ แล้วก็ เดือนกันยายนเนื่องจากว่ามันต้องมีความรู้เรื่องการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมสำคัญมากเลยคุณโยม นะ เราก็จะเรียนรู้เรื่องวิชา เรียงความแก้กระทู้ธรรม ก็จะรู้เรื่องพุทธภาษิตที่จะต้องมาใช้เขียน เรียนเรื่องโครงสร้างการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ก็จะบอกให้เขียนแบบไหน และมีการฝึกเขียนด้วย ต้องมีการฝึกเขียนด้วย จะได้มีทักษะในการเขียน เขียนแบบไหนถึงจะถูกต้อง เขียนอย่างไหนถึงจะตามเกณฑ์ที่กรรมการผู้ตรวจเขาจะให้คะแนนได้อย่างถูกต้องเป็นต้นนะ เนี่ยก็คือเดือนกันยายน ฝึกเขียนเลย ทำไมต้องเอาวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมมาเป็นวิชาสุดท้ายที่จะสอน เหตุผลก็เพราะว่าอยากให้ท่านมีความรู้เรื่องธรรมะก่อน ให้มีคลังความรู้อยู่ในสมองของเราก่อน มีความรู้ความเข้าใจอยู่ ให้รู้เรื่องพุทธประวัติ ให้รู้เรื่องธรรมะ รู้เรื่องศาสนพิธีก่อน เวลาจะเอามาเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม เราจะได้มีองค์ความรู้ที่จะไปเขียน เพราะวิชานี้ต้องมันจะยากหน่อย จะต้องฝึกเขียน มันก็จะมีแบบฟอร์มให้ ให้เราฝึกเขียน แล้วก็อาตมาก็จะช่วยดูให้เบื้องต้น ช่วยเกลาให้ถูกต้อง ถ้าเราเรียนครบทั้งสี่วิชานี้นะ ทั้งวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วิชาธรรมะ คิหิปฏิบัติ วิชาพุทธประวัติ แล้วก็วิชาเบญจศีล เบญจธรรม วิชาวินัยนี่นะ
ร้อน
อ่า เราก็จะเดือนธันวา เดือนตุลาคมเป็นเดือนออกพรรษา ซึ่งปีเนี้ยเราจะออกพรรษา เจ็ด ตุลาคม เราก็จะมีการสรุปผลการเรียนรู้ของเราหน่อย แล้วก็ฝึกปฏิบัติภาวนานั่งสมาธิกันนิดนึงมากขึ้นกว่าเดิมหน่อย ซึ่งแน่นอนต้นชั่วโมงแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิกันแล้ว แต่ว่าเดือนตุลาคมก็จะปฏิบัติให้มากขึ้น และจะมีการประเมินผลด้วย จะให้ท่านกรอกแบบประเมินแบบสอบถามออนไลน์ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับใบ certificate อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือภาพรวมแผนการเรียนการสอน ธรรมศาสตร์ชั้นโทก็มีนะ มีเหมือนกัน ธรรมศาสตร์ชั้นเอกก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้แต่ว่า
ร้อน ร้อน
เรียนแล้วจะได้องค์ความรู้ได้ได้ประสบการณ์ ได้จะเอาไปบอกต่อแน่นอนเนาะ ไปบอกต่อแน่นอน เอานะ อันนี้คือรายชื่อที่คุณโยมส่งเข้ามาที่มานะนะ ธรรมศาสตร์ชั้นโท ธรรมศาสตร์ชั้นเอกก็ส่งเข้ามาเรื่อยๆนะ ก็สอนหมดนะ เอาตามตามตารางตามตามช่องตามเวลาได้เลย ส่วนคนที่กรอกมาที่หลังที่คุณโยมปุ๊กกี้ส่งเข้ามา เดี๋ยวอาตมาก็จะป้อนข้อมูลเนาะ อันนี้ตามแบบฟอร์มที่คุณโยมมา ตอนนี้ก็รับของคุณโยมสองท่านล่าสุดแล้วละ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ มาถึงตอนนี้ก่อนที่ท่านจะไปทำธุระต่อ คุณโยมปุ๊กกี้บอกว่าเดี๋ยวมีธุระต้องไปปรุงภัตตาหารถวายพระ อ้าวเจริญพรเปิดไมค์ได้ แล้วก็ อ่าเราปรึกษากันว่าสำหรับเราพิเศษเป็นโปรแกรมที่สี่ เอาวันไหนดี <laughs> เอาเวลาไหนดี อ่ะ
เอ่อกับกับเอ่อขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ คือในเบื้องต้นเนี่ยโยมได้คุยกับคุณคุณเบนในกลุ่มของธรรมทุกขหาสีทวีปที่วันวันนั้นที่ได้ต่อสายพระอาจารย์ก็มีน้องจากเอ่อเบลเยียมก็อยากจะสนใจเข้าเรียนเหมือนกัน แล้วก็มีเอ่ออัมสเตอร์ดัมแล้วก็มีคุณโสภิตาจากลอนดอนก็อยากจะเรียนเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเวลาเนี่ยเขาบอกว่ามันเช้าไปนิดนึง
อืม
ทีนี้ก็โยมก็ยังไม่ได้สรุปว่ายังไงเพราะว่าโยมก็ยังไม่ได้คุยต่อเพราะว่ามาวัดก็ภารกิจเต็มเลย ตอนนี้คุณยุ้ยก็มาอยู่ที่นอร์เวย์นะคะท่าน
โอ้ดีเลยดี
ค่ะ ค่ะมามาดูงานอ่ะ
โยมเบญจมาศ อ่าโยมเบญจมาศว่ายังไงบ้างพอได้เวลาหรือยังว่าวันไหนเนี่ยจะเหมาะสมสำหรับพี่น้องทางนอร์เวย์
เอาแล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ
เออ คือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่ว่าเอ่อถ้าคนทำงานเนี่ยเขาจะคิดว่าช่วงช่วงเวลาเนี้ยดีดีที่สุดนะพระอาจารย์ เพราะว่าเขาจะไปที่นอร์เวย์เขาก็จะทำงานประมาณกันเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงครึ่งอะค่ะ
อืม
เขาจะเขาคิดว่าตื่นเช้ามามาเรียนก่อนไปทำงานเนี่ยเขาว่าเขาว่าดีเลย แต่ว่าอย่างคนอื่นเนี่ยอาจจะที่ที่ที่ไม่ได้ทำงานก็แล้วแต่แต่ว่าโยมสำหรับโยมโยมคิดว่าตีห้านี่สำหรับโยมที่นอร์เวย์นี่ก็โอเคนะคุณเบน
เพราะว่าอังกฤษนะตีสี่
ค่ะ
ตีสี่
อเมริกากับ midnight
เออ เออเนาะเนี่ยมันเป็นแบบนี้อืม
เอาเอาเอาได้หมดแล้วค่ะท่านอาจารย์เป็นก็โอเคอยู่
อ่า อืม
ค่ะ
อ่างั้นจะให้ไปปรึกษากันก่อนไหม แล้วปรึกษากันด้านหลังแล้วคนโยมส่งสัญญาณเข้ามามีโยมเบญจมาศโยมปุกกี้ประสานว่าทางโซนนอร์เวย์มีใครอย่างคนโยมโสภิตาเนี่ยหรือว่าคนโยมอะไรนะโยมยุ้ยเนี่ยเขาที่จะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เขาสะดวกเวลาไหน อ่าก็ให้เวลาวันจันทร์วันจันทร์ของ
ค่ะ
ของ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 อาตมาหรือของนอร์เวย์นะ
ของของท่าน
อ่า
ของนอร์เวย์วันอังคาร
ถ้าถ้าถ้าวันจันทร์ของท่านก็คือวันอังคารของเราของเรานะคะพระอาจารย์
ใช่แล้วก็โยมนัดเวลาวันอังคารของคนโยมคนโยมสะดวกกี่โมงแล้วลองเทียบเวลาของอเมริกากับทางโน้นดู อ่าแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าอย่าตรงเวลาเองอย่าตรงเวลาเอง
แต่เท่าที่ เท่าที่เป็นไปได้ก็คือเวลานี้ได้ไหมคะพระอาจารย์
เอาเวลานี้ได้วันจันทร์เวลาสองทุ่มนี้ได้
อ่ะ เออฮะสองทุ่มของท่านเนาะสองทุ่มของแอล
แต่จะตรงจะตรงตีห้าตีห้าของนอร์เวย์นะ
เอ แล้วก็ตีห้า ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้โยมมีหลายคนอยู่ที่วัดแต่ว่าโยมจะยังไม่ได้คุยในในในรายละเอียดนะคะแต่ว่าบอกเขาไปแล้วว่าโอ้เขาดูเวลาอย่างเงี้ยเดี๋ยวโยมจะอธิบายรายละเอียดอีกคนมีหลายมีหลายท่านหลายคนอยู่ครับอาจารย์
เชิญพร
ที่ที่ที่จะลงทะเบียนก็อย่างน้อยก็ได้อยู่เกือบสิบอะค่ะท่าน
โอ้เยี่ยมโอเค
ค่ะ
ของเบนลงไปแล้วนะคะท่าน
อ๋อเห็นเรียบร้อยแล้วเจริญพรบันทึกเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วเอ่อ บันทึกการเรียนการสอนย้อนหลังดู YouTube ได้ไหมคะพระอาจารย์
หลังจากที่เราอย่างนี้ละอาตมาจะลงให้ YouTube ทุกครั้งเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ทางทางไลน์กลุ่ม
โอเคงั้นงั้นดีเลย
จะใช้ไลน์ของ
ค่ะ
Dhamma Forum ในการส่งข้อมูลใช่ไหมยังสะดวกไหม
ใช่ค่ะพระอาจารย์ดีค่ะ
ได้ค่ะได้
จะได้ไม่ต้องลาตั้งไลน์เพิ่มเกินตอนนี้ไลน์กลุ่มมันเยอะ
ใช่ เยอะมากเลยค่ะอาจารย์
โอ้พอแล้วแค่นี้พอแล้วพอแล้ว
เรา
เดี๋ยว
เราทำในนามของกลุ่มธรรมทูตคฤหัสถ์ค่ะพระอาจารย์สี่ทวีปนะคะที่ที่ทำตอนนี้ค่ะที่กลุ่มนอร์เวย์ที่จะเข้ากันนะคะ
เยี่ยม เยี่ยม
อ๋อถ้าลงสี่ทวีปก็ได้นะกลุ่มของสี่ทวีปอะค่ะไม่ใช่ดราม่าฟอรัมค่ะ
อ๋อ เอ่ออาตมาไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นเอาอยู่ตอนนี้อยู่กลุ่ม Dhamma Forum เดี๋ยวจะส่ง
เอาใส่ดราม่าฟอรัมไปก็ได้เหมือนกันเหมือน
อ่าเดี๋ยวส่งเข้านี่เนาะ
โอเคโอเคก็ได้ได้ได้
เอ่อใช้ ไอ ดี ตัวเดิม Passcode ตัวเดิมเนาะใช้ลิงก์ตัวเดิม
ค่ะ
สรุปก็คือว่าทางฝั่งนอร์เวย์ทางฝั่งยุโรปเนาะเอาวันจันทร์ของอาตมาเวลาเดิมสองทุ่มแต่ตรงกับวันอังคารตีห้าของคุณโยมการสอนแต่ละครั้งจะพยายามไม่ให้เกินหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อโยมจะไม่เหนื่อยไม่ล้ามากเกินไปและจะบันทึก
ค่ะ ค่ะ
ไว้แล้วก็ส่งลิงก์เข้า Dhamma Forum สำหรับคุณโยมแล้วก็ทางฝั่งอเมริกาก็จะทางแคลิฟอร์เนียจะส่งเข้ากลุ่มนักเรียนธรรมศึกษาจะได้มีประโยชน์
ค่ะ
ต่อและก็จะมีการไลฟ์สดผ่าน
ค่ะ
Facebook ด้วยใครที่ไม่สะดวกเข้า Zoom ก็ไปดูใน Facebook ของอาตมาภาพได้ตอนนี้ก็มีการถ่ายทอดสดอยู่นะ
โอเคดีมากค่ะพระอาจารย์
ท่านจะไปได้ทั้งสามช่องทาง
ดีมากดีมาก
Facebook YouTube หรือเข้าห้อง Zoom
สาธุค่ะ
โอเคนะ คนโยมพรพิมลตอนนี้อยู่เมืองไทยโอเคเนาะมีคำถามไหม
ไม่มีค่ะท่านแต่คงจะเพราะว่าโยมจะยังไม่กลับจนกระทั่งกันยา
ยัง
คิดว่า จะเพราะตอนนี้เวลานี้ก็สะดวกสำหรับเมืองไทยก็คงจะอยู่กลุ่มนี้ หรือพระอาจารย์คิดว่าควรจะไปอยู่กลุ่มสี่ดีหรือแล้วแต่ค่ะ
อยู่กลุ่มนี้เลยสะดวกแล้วถ้าอย่างนั้น นะคุณโยมเจอกันทุกวันพฤหัส
ค่ะ
ของอเมริกาแต่ตรงกับวันศุกร์ สิบโมงเช้าของคุณโยมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
โยมล็อกปฏิทินแผนการเรียนการสอนปฏิทินการนี้ไว้เลยส่วนโปรแกรมที่สี่ทางฝั่งยุโรปของโซนปุกกี้ของคุณโยมธรรมทูตคฤหัสถ์สี่ทวีปเป็นวันจันทร์ของ อเมริกาสองทุ่มแต่เป็นวันอังคารของทางยุโรปเวลาตีห้าเดี๋ยวจะทำปฏิทินและทำเวลาให้เออทำวันให้ว่าวันไหนวันไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะ
ค่ะ
เริ่มวันจันทร์หน้าหรือตรงกับวันอังคารหน้าของคุณโยมเลย
ค่ะ
ตามปฏิทินให้เป็นโปรแกรมที่สี่
ดีเลยค่ะก็อีกอีก อีก อีกอีกสองวัน อีกสองวัน
ใช่ ใช่วันนี้ก็กรอกข้อมูล
ขอบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะที่เมตตาพวกเรานะคะ
ครับ
อยากจากแดนไกลค่ะพระอาจารย์ ตอนนี้ก็เอ่อหลวงพ่อก็ โยมเรียนท่านแล้วท่านก็บอกว่าดีเลยทำเลยโยมปุกกี้ทำเลย ก็รวบรวมได้เวลาสั้นๆก็ได้แค่นี้ค่ะ แต่ว่ามีหลายคนที่โยมยัง ยังไม่ได้ติดตามใกล้ชิดค่ะ
อืม
แต่ได้ตรงนี้ก็ก็ดีแล้ว อย่างคุณหนุ่ยก็เป็นเป็นจิตอาสาที่วัดไทยนอร์เวย์ก็มาช่วยงานที่วัดก็เพิ่งคุยกันเมื่อวานเย็นไปช่วยโยมที่เตรียมเตรียมก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
ก็น้องหนุ่ย
อืม
เขาก็สนใจก็เข้าเลย วันนี้ก็เข้าเลยก็เลยให้เป็นเลขาเลขากลุ่มจะได้ประสานงานให้พี่ๆเพื่อนๆกับพวกเราอะค่ะ
ดี
ขอบคุณน้องหนุ่ยด้วยนะคะ
สาธุสาธุก็มีอะไรก็สื่อสารแล้วก็ส่งข้อมูลมาได้เป็นระยะระยะเนาะเดี๋ยวจะทำโปรแกรมโปรแกรมที่สี่ให้ให้กับคุณโยม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งเข้าไลน์ดัมมาฟอรัมก็จะได้ส่งต่อกันในระหว่างเนี้ยครึ่งเราจะเรียนทั้งหมดอยู่ประมาณสิบเอ็ดเอ็ดสิบสองครั้งเนี่ยเราจะ
ค่ะ
เข้าทุกครั้งก็ได้หรือไม่ทุกครั้งก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อาตมาจะทำเช็คชื่อไว้ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนาะอย่างวันนี้ก็มีโยมเบญจมาศใช่ไหมแม่ชีปุ๊ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
คนโยมวิภาพรคนโยมพรพิมลโยมปุกกี้ก็จะเช็คเช็คเวลาไว้ให้
ค่ะ
เนาะเช็คเวลา
อ่ะแล้วโยมไปสไปสไปสอบที่ไหนคะเนี่ย
อ่าคนโยมเนี่ยทางฝั่ง
มาสอบนอร์เวย์มาสอบนอร์เวย์
นิวยอร์กนิวยอร์กมีมีสนามสอบไหนที่ใกล้โยมเบนมากที่สุด
ไม่มีค่ะ
เอ่อวัดวชิรธรรมประทีปมีไหม
นอร์เวย์ใกล้ที่สุดนะคุณเบน
ฮะ
วัดวชิรธรรมประทีปมีไหม
โอ้ยเลิกมาตั้งชาติที่แล้วแล้ว
เอ่อวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี
ไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีอีสต์โคสไม่มี
เอ่อ ถ้ามาทางฝั่งทางซีแอตเทิลได้ไหม
ไม่ต้องเบนไปสอบนอร์เวย์เลยถ้าไปซีแอตเทิล
วอชิง โอ้บินไปสอบนั่นเป็นการลงทุนมาก <laughs> จะได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆตรงนู้น
เราจะมีภารกิจ ร่วมกันอีกหลายอันหนึ่งต้องมาทางนอร์เวย์ก่อนหลวงพ่อจะได้ดีใจ
หรือจะบินมาสอบที่แคลิฟอร์เนียก็ได้จะได้ส่งชื่อในสนามสอบอาตมาคิดว่า
โอเค
อืมทางอเมริกาทางแคลิฟอร์เนียเนี่ยน่าจะส่งชื่อประมาณเดือนหน้าหรือเดือนต่อไปเพราะเขาจะต้องส่งชื่อแล้วก็เอาชื่อของรวบรวมของชื่อเนี่ยส่งไปที่ประเทศไทยทางประเทศไทยก็จะอนุมัติและส่งกรรมการผู้กำกับห้องสอบและอัญเชิญข้อสอบมาสอบที่อเมริกา
โอเค ค่ะ
ก็ถ้าจำไม่ผิดของอเมริกาปีก่อนจะมีประมาณสี่สนามสอบหรือหกสนามสอบนี่แหละ เนาะ
ค่ะ อ่ะ อันนี้อันนี้โยมจะจะเรียนหลวงพ่ออีกทีหนึ่งว่าเราจะต้องกำหนด ส่งชื่อรายชื่อไป
อืมใช่
ที่ถ้าเป็นที่สนามที่วัดไทยนอร์เวย์ก็ต้องส่งอย่างน้อยต้องมีกี่กี่ท่านนะคะอาจารย์
น่าจะประมาณสี่สิบนะคุณโยม
โอเค
อาตมา
สี่สิบคน
ได้ยินได้ยินมาอย่างนั้นนะได้ยินมาอย่างนั้นแต่ชัดเจนยังไงก็ให้อาจารย์เจ้าคุณท่านลองประสานกับผู้กำกับ
อ่าโอเคโอเค
อืม
ค่ะ
ผู้กำกับห้องสอบดูกรรมการ
ได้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 ค่ะอาจารย์
เพราะถ้าน้อยเกินไปเนี่ยท่านจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางมาเพราะว่าข้อสอบเนี่ยจะมาจากประเทศไทย
เข้าใจ
นะ
ค่ะ
เอ๊ะเขายุโรปอเมริกาข้อสอบเดียวกันนะเปล่าคะท่าน
อ๋อแตกต่างคุณโยมเพราะว่าคนละสนามสอบ
อ๋อ
แตกต่าง
ค่ะก็ก็ดีใจกับท่านเราจะได้
แต่ของของของอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะมีแนวข้อแนวตัวอย่างข้อสอบก็จะติวให้ทุกท่านก็จะติวแนวข้อสอบให้แต่ว่าข้อสอบอาจจะแตกต่างไปตามโซนพื้นที่เพราะเราสอบไม่เหมือนกัน ข้อสอบก็ไม่เหมือนกันกรรมการผู้นำข้อสอบจากแม่กองธรรมสนามหลวงมาก็ไม่เหมือนกันแล้วใบ certificate ที่สอบได้ที่สอบผ่านก็จะเป็นแบบสองภาษาทั้งไทยและก็อังกฤษ
โอเค อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พวกนี้เราช่วงนี้เราเรียน สิบเอ็ด สิบสอง
ค่ะ
ครั้งแต่เดือนเมษาก่อนที่จะมีการสอบเราจะทำปฏิทินติวให้อีกสี่ครั้ง
โอเค
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
รับรองได้ทั้งความรู้ถ้าสอบได้ก็ได้ certificate และ certificate ก็ มาจากแม่กองธรรมสนามหลวงเลย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
แน่นอน
อืม
นะ
โอเคงั้นนะ
โอเคนะมีข้อคำถามไหมสำหรับวันนี้
ค่ะ คิดว่า
เดี๋ยว ไปปฏิบัติภารกิจ
ไม่มีค่ะ <chuckles>
ค่ะ หม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือดค่ะท่าน
นะ เอาก็เดี๋ยวกำลังเดือนเอาก็หมดอนุโมทนาบุญน้อยงั้น
<chuckles> หอมมาถึงนี่เลย
ค่ะ
นะ
<chuckles>
โยมคุณวิมลวันนี้เราเอาเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ก็จะได้เพื่อนๆจะได้ไปทำภารกิจรับบุญต่อเดี๋ยวเราเจอกันจริงๆก็วัน ข้างหน้าเนาะวันศุกร์หน้า
ค่ะ
หรือวันพฤหัสหน้าตามเวลาของแคลิฟอร์เนียนะ วันนี้ก็ขอบคุณอนุโมท
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะกับคุณ
สาธุ
นา
พระอาจารย์
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ขอเชิญได้เปิดกล้องบูชาพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะตามไปก็ลามาก็ไหว้มีพระรัตนตรัยในหัวใจเราเนาะ
พระอาจารย์ต้องบันทึกบันทึกหน้าจอให้โยมโยมบันทึกไม่ได้นะคะตรงนี้
อะระหังสัมมาสัมพุท
ค่ะ
อืม
โธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิ
ตังภะคะวันตัง
ภิวาเท
วาเท มิ
มิ
สวากขาโต
วากขาโตภะคะวะตา
ภะคะวะตา
ภะคะวะตา
ธัมโม
ธัมโม
ธัมมัง
ธัม
มัง
นะมัส
มัง
นามัสสา
สา มิ
มิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ปัน
ภะคะ
โน
ภะคะวะ
วะโต
ภะคะวะ
โต
สาวกสังโฆ
โตสาวะกสังโฆ
สังฆัง
สังฆัง
ตังนามามิ
มามิ
ขออนุญาตบันทึกภาพเนาะทุกท่านเปิด เปิด